ทรงเป็นนิยามแห่งความดี เป็นอัญมณีที่เลิศล้ำ สดสวยใสกระจ่างสว่างด้วยธรรม ด้วยน้ำพระทัยที่เมตตา ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้ แค่ได้ชมพระบารมี ก็ยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล นานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชาหวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้จึงโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพุธที่ สี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานตามโครงการพระราชดำริในพื้นที่อำเภอแม่ฟ้าหลวงและอำเภอพานจังหวัดเชียงราย วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสิบเก้านาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนสังวานวิทย์แปด หมู่ที่สิบ บ้านจลอ ตำบลแม่ฟ้าหลวง อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย สังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สาม สิบสอง โรงเรียนนี้เป็นหนึ่งในแปดโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนที่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ในการก่อสร้างโดยเปิดทำการเรียนการสอนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ตั้งแต่ระดับปฐมวัยถึงระดับประถมศึกษาปีที่หก ปัจจุบันมีนักเรียน หนึ่งร้อยเจ็ด คน มีครูตำรวจตระเวนชายแดน แปด นาย และผู้ดูแลเด็ก สอง คน นักเรียนส่วนใหญ่เป็นชาวไทยภูเขาเผ่าอาคา และบางส่วนเป็นนักเรียนบ้านไกลที่อาศัยอยู่บ้านผาขาว สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา ซึ่งอยู่ห่างจากโรงเรียน ห้า กิโลเมตร โดยพักค้างคืนที่โรงเรียน จะเดินทางกลับบ้านในวันหยุดสุดสัปดาห์ ด้านการพัฒนาการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ โรงเรียนได้นำโครงการ โรงเรียนอ่านออกเขียนได้ เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสเจริญพระชนมายุ หกสิบ พรรษา ซึ่งเป็นการนำวิธีการสอนแบบโบราณมาใช้ เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ของนักเรียน โดยคัดเลือกนักเรียนที่ไม่ผ่านการทดสอบความรู้ภาษาไทย เข้าร่วมโครงการมอบหมายให้ครูตำรวจตระเวนชายแดนทำหน้าที่เป็นครูอาสา ทำการสอนอ่านและเขียนภาษาไทยให้กับนักเรียนด้วยบันไดทักษะสี่ขั้นคือ ขั้นที่หนึ่งแจกลูกให้ผูกจำ ขั้นที่สองอ่านคำย้ำวิถี ขั้นที่สามคัดลายมืออีกที และขั้นที่สี่เขียนคำบอกทุกชั่วโมง ซึ่งเป็นกระบวนการฝึกอ่านแบบแจกลูกสะกดคำและผันเสียง ไปพร้อมๆกับการอ่านคำ อ่านกลุ่มคำ อ่านเรื่องคัดลายมือ และเขียนตามคำบอก ทำให้นักออกเขียนได้เพิ่มขึ้น โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นักเรียนในพระราชานุเคราะห์เฝ้าทูลละอองพระบาทที่กำลังศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและระดับปริญญาตรีจำนวน หก คน เป็นการพระราชทานโอกาสแก่เด็กในถิ่นทุรกันดารได้ศึกษาต่อ ซึ่งเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วจะได้นำความรู้ที่ได้กลับมาพัฒนาชุมชนของตนเองต่อไป นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังมีการฝึกอาชีพให้กับนักเรียน เช่น ตัดผม ทำโคมไฟไม้ไผ่ ทำไม้กวาดดอกหญ้า ซึ่งวิทยาลัยการอาชีพเชียงรายเข้าไปทำการสอน รวมทั้งยังได้จัดทำโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันตามพระราชดำริ มีการเสริมอาหารเพิ่มโปรตีน เช่น เลี้ยงสุกรพันธุ์เหมยซาน เลี้ยงปลาดุกไก่พันไข่ ไก่ประดู่หางดำ และปลูกพืชผักสวนครัว แต่ผักไม่เพียงพอต่อการบริโภค ทางโรงเรียนต้องซื้อเพิ่มเติมเพื่อประกอบเลี้ยงอาหารกลางวันแก่เด็ก เนื่องจากเป็นพื้นที่สูงน้ำไม่เพียงพอ ส่วนฤดูฝนน้ำชะล้างหน้าดินทำให้ผลผลิตเสียหาย ในการนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานพระราชดำริให้กรมชลประทานและสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือกปร.ร่วมกันแก้ไขปัญหาขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตรของโรงเรียนและราษฎรบ้านจลอ โดยการก่อสร้างถังพักน้ำและระบบท่อส่งน้ำเพิ่มเติมจากระบบส่งน้ำฝายลูกที่ เก้า ของโครงการพัฒนาพื้นที่ดอยตุงอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เมื่อดำเนินการเสร็จจะสามารถส่งน้ำช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรของโรงเรียนและราษฎรรวม สองร้อย ไร่ ส่วนการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ทางโรงเรียนได้จัดทำศูนย์วัฒนธรรมชนเผ่าอาขาขึ้น เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น เผยแพร่วัฒนธรรมประเพณี และวิถีชีวิตของชาวไทยภูเขาเผ่าอาขา โอกาสนี้ทรงเยี่ยมราษฎรและทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทาน ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ไปบริการตรวจรักษาแก่ผู้เจ็บป่วย โดยมีประชาชนในพื้นที่และนักเรียนไปรับบริการรวมจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คน ส่วนใหญ่เป็นโรคระบบทางเดินหายใจ โรคกล้ามเนื้อและและโรคเหงือกและฟัน ในโอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับผู้เจ็บป่วยไว้ในพระราชานุเคราะห์สองคน ซึ่งป่วยเป็นโรคท่อน้ำเหลืองอุดตันและหยุดหายใจขณะหลับ เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาที เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนชยาภิวัฒน์วิทยา สงฆ์รัฐราชอุปถัมภ์ วัดป่าซาง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลเมืองพาน อำเภอพาน ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธปฏิมา พระประธานในอุโบสถ พระสงฆ์เก้ารูปเจริญชัยมงคลคาถา สามเณรนักเรียนสวดทูลพระขวัญ เนื่องในโอกาสเจริญพระชนมายุห้ารอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในโอกาสนี้ทรงประเคนเครื่องไทยธรรมถวายแด่เจ้าอาวาสวัดป่าซาง และผู้จัดการโรงเรียนชยาภิวัฒน์วิทยา ทรงประเคนสิ่งของพระราชทานสำหรับโรงเรียน แก่ผู้อำนวยการโรงเรียนชยาภิวัฒน์วิทยา จากนั้นทรงพระดำเนินจากนั้นทรงพระดำเนินไปยังอาคารชยาภิวัฒน์คุณานุสรณ์ทอดพระเนตรนิทรรศการความก้าวหน้า การดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริของกลุ่มโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาจังหวัดเชียงราย จำนวน ยี่สิบเอ็ด โรง ซึ่งผ่านการประเมินคุณภาพภายนอกของสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา หรือสมศจำนวน สิบเอ็ด โรง และอีก สิบ โรงยังไม่ผ่านการประเมิน ส่วนด้านการเรียนการสอนของกลุ่มโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาจังหวัดเชียงราย ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ หรือว่า โอเน็ต เมื่อเมื่อเปรียบเทียบกับระดับกลุ่มและระดับประเทศ มีคะแนนการทดสอบเฉลี่ยสูงกว่าระดับกลุ่มทุกรายวิชา และสูงกว่าระดับประเทศในรายวิชา ยกเว้นวิชาภาษาไทย วิทยาศาสตร์ ทั้งนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติ ส่งผลกระทบแก่โรงเรียนได้รับความเสียหาย ห้า โรง อาทิ โรงเรียนบุญเรืองวิทยา โรงเรียนชยาภิวัฒน์วิทยา และโรงเรียนเวียงชัยพิทยา สำหรับโรงเรียนชยาภิวัฒน์วิทยาได้รับการจัดตั้งเป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาจากกรมศาสนา กระทรวงศึกษาธิการ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เปิดทำการสอนระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ถึงระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ปัจจุบันมีสามเณรนักเรียน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รูป ส่วนใหญ่เป็นชาวไทยภูเขาเผ่าอาคา ลาว เมียนมา กัมพูชา สามเณรนักเรียนส่วนมากเดินทางไปกลับแผนการพัฒนาการสอนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ใช้สื่อการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมและสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เพื่อแก้ปัญหาขาดแคลนครูสอนวิชาวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ด้านวิชาชีพเช่นทำไม้กวาด ตัดกระจก แกะสลักไม้ ทำขนมสอดไส้ พวงกุญแจจากลูกปัดและงานปั้น นอกจากนี้ยังได้สอนกิจกรรมการอนุรักษ์วัฒนธรรมและสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นภาษาล้านนา ที่เป็นภาษาดั้งเดิมอาทิ การเขียนใบลาน การเขียนเทียนชะตา การเขียนผ้ายัน ทำชาจากผักเชียงดา และทำลูกประคบสมุนไพร เพื่อให้สามเณรนักเรียนได้มีความรู้ความชำนาญในการฝึกวิชาชีพ ควบคู่กับวัฒนธรรมพื้นบ้านล้านนา เมื่อสำเร็จการศึกษาสามารถนำไปประกอบอาชีพหรือศึกษาต่อในอนาคต ในการนี้ทอดพระเนตรความก้าวหน้า โครงการการพัฒนาโรงเรียนสามัญกินนอนชนเผ่า แขวงบ่อแก้ว สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ซึ่งโรงเรียนในสังกัดเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สามสิบหก จำนวน ห้าสิบเก้า แห่งของเชียงรายและพะเยา เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงราย เขต สาม เขต สี่ และอำเภอเชียงของจัดทำขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสเจริญพระชนมายุ หกสิบ พรรษา สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้ช่วยเหลือทั้งด้านปรับปรุงอาคารเรียน อบรมด้านการเรียนการสอน สร้างห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ ส่งเสริมการปลูกผักสวนครัวและเลี้ยงสัตว์ ก่อสร้างโรงอาหารและทำระบบน้ำใช้ในโรงเรียน ระบบประปาภูเขา เพื่อต่อยอดงานด้านการเกษตร เพื่อสนองพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในการช่วยเหลือด้านการศึกษาและโภชนาการแก่ประเทศเพื่อนบ้าน เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดสะพานมิตรภาพ สี่ เชียงของห้วยทราย และทรงเยี่ยมโรงเรียนเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จากนั้นทอดพระเนตรผลงานโครงงานวิทยาศาสตร์ของสามเณรนักเรียน เช่นการบำบัดน้ำเสีย โครงงานแปรรูปพลังงานน้ำ การทำจุลินทรีย์ด้วยจาวปลวก และกิจกรรมทำกระถางต้นไม้เพื่อการเกษตรโดยใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติ เช่น ใบไม้แห้ง ฟางข้าว กิจกรรมสหกรณ์นักเรียน เพื่อฝึกให้สามเณรนักเรียน ศึกษาการทำบัญชีค้าขาย ด้านรายรับรายจ่าย ด้านอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมจัดกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติทุกปี และด้านโภชนาการสุขภาพอนามัยของสามเณรนักเรียน มีภาวะโภชนาการสมส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม รูป ส่วนสามเณรที่ผอมได้จัดอาหารและนมให้ฉัน สำหรับโครงการเกษตรภัตตาหารเพล ทางโรงเรียนได้ปลูกพืชผักสวนครัว เพื่อนำมาใช้ปรุงภัตตาหารกลางวันสำหรับสามเณรนักเรียนทุกวัน โอกาสนี้ทรงเยี่ยมและพระราชทานสิ่งของแก่ผู้แทนที่ดูแลเด็กเล็ก ณ ศูนย์เด็กก่อนเกณฑ์ในพุทธศาสนสถาน หรือศูนย์พัฒนาเด็กเทศบาลสองที่วัดป่าซาง ได้ถ่ายโอนจากกรมศาสนาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มาสังกัดเทศบาลเมืองพาน รับเด็กอายุ สองถึงสี่ ปี ปัจจุบันมีเด็กอยู่ในความดูแล สามสิบ คน ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จอย่างทั่วถึง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทรงเยี่ยมราษฎรและทรงเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสว จังหวัดอุดรธานี วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาที สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง ซึ่งกองทัพเรือจัดถวาย เสด็จไปยังโรงเรียนกลางใหญ่นิโรธรังสีอุปถัมภ์ หมู่ที่หก บ้านโนนตาแสง ตำบลกลางใหญ่ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี ทรงเยี่ยมราษฎรและทรงเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือพอสว จังหวัดอุดรธานี ที่โปรดให้ไปทำการตรวจรักษาผู้เจ็บป่วยในพื้นที่ สำหรับบ้านโนนตาแสงมี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง หลังคาเรือน ประชากร ห้าร้อยห้าสิบสี่ คน ประกอบอาชีพทำนา เมื่อเจ็บป่วยจะเดินทางไปรับการรักษาที่สถานีอนามัยกลางใหญ่ หรือไปที่โรงพยาบาลบ้านผือ โอกาสนี้โปรดให้หน่วยแพทย์พระราชทานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ไปตรวจรักษาสุขภาพแก่ประชาชน ร่วมกับหน่วยแพทย์พอสว โดยมีผู้เจ็บป่วยไปตรวจรักษาโรคทั่วไป แพทย์แผนไทยและทันตกรรม รวมจำนวน สองร้อยแปดสิบสอง คน ส่วนมากเจ็บป่วยด้วยโรคระบบกล้ามเนื้อ โครงสร้างกระดูกและเอ็น ในการนี้โปรดให้ส่งตัวผู้เจ็บป่วยจำนวน หก คน อาทิ ป่วยเป็นโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ จมูกผิดรูปตั้งแต่กำเนิด และมีก้อนเนื้องอกบริเวณคางด้านซ้าย ไปรักษายังโรงพยาบาลตามความเหมาะสมของโรค สร้างความซาบซึ้งแก่ผู้ป่วยและญาติอย่างยิ่ง นอกจากนี้โปรดให้หน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และมหาวิทยาลัยมหิดล ร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอุดรธานี และคณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นไปตรวจรักษาสุขภาพสัตว์เลี้ยงของประชาชนด้วย จากนั้นพระราชทานพระวโรกาสให้อาสาสมัครพอสวประจำจังหวัดอุดรธานีเฝ้า ซึ่งจังหวัดอุดรธานีเป็นจังหวัดแพทย์อาสาลำดับที่ห้า เมื่อปี สองพัน ห้าร้อยสิบสอง ปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม คน โอกาสนี้มีพระดำรัสเป็นแนวทางในการปฏิบัติงาน
ว่าเงินทองเนี่ย เป็นสิ่งที่ ทุกคน ต้องมี เพื่อดำรงชีพ แต่ก็ขอให้ อย่าอยากมี จนเกินไป จนลืมจรรยาบรรณ อย่าง ข้าพเจ้าเคยเจอ บางโรงพยาบาล คนไข้เดินเข้าโรงพยาบาลมาเนี่ย คำถามแรกที่ถามแทนที่จะถามว่าคุณเป็นอะไรหรืออะไรอย่างนี้คำถามแรก คุณมีเงินหรือเปล่า โอ้อันนี้ ข้าพเจ้าฟังแล้ว สะอึก ก็รู้สึกว่า ทำให้ คุณค่า ของความเป็นแพทย์ ตกต่ำลงไป อย่างถนัดตา
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงเปิดนิทรรศการจิตอาสาป้องกันเอดส์เทิดพระเกียรติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสครั้งที่หก วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปยังโรงเรียนชนกัญญานุกูลอำเภอเมืองชลบุรีจังหวัดชลบุรีทรงเปิดนิทรรศการจิตอาสาป้องกันเอดส์เทิดพระเกียรติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสครั้งที่หก ซึ่งชมรมจิตอาสาป้องกันเอดส์จัดขึ้นเพื่อให้ประชาชนทราบถึงพระกรุณาธิคุณของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสในการส่งเสริมกิจกรรมด้านเอดส์และงานจิตอาสาในการให้ความช่วยเหลือผู้ป่วยเอดส์อย่างต่อเนื่อง ทรงเป็นแบบอย่างงานจิตอาสาแก่เยาวชนและผู้มีจิตอาสารวมทั้งครูอาจารย์ นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างเครือข่ายจิตอาสาด้านเอดส์อีกด้วย โดยมีโรงเรียนและหน่วยงานในชมรมจิตอาสาป้องกันเอดส์เข้าร่วมและนำเสนอผลงาน ยี่สิบเก้า โรงอาทิ โรงเรียนบ้านลาดวิทยาจังหวัดเพชรบุรี จัดกิจกรรมครัวปันรัก ให้ความรู้และกำลังใจผู้ป่วยโรคเอดส์ โรงเรียนพรตพิทยพยัตส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ที่ถูกต้องเกี่ยวกับโรคเอดส์และส่งไปรษณียบัตรให้กำลังใจผู้ป่วยโรคเอดส์ในเทศกาลต่างๆโรงเรียนชนกัญญานุกูลจัดเครือข่ายสายชน ประชุมเครือข่ายกลุ่มจิตอาสา วางแผนงานด้านการรณรงค์ให้ความรู้เกี่ยวกับโรคเอดส์แก่นักเรียนและชุมชน ทั้งนี้ชมรมจิตอาสาป้องกันเอดส์เริ่มดำเนินกิจกรรมมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในการรณรงค์เรื่องเอดส์ในสถานศึกษา ชุมชนใกล้เคียง และจิตอาสาอื่นๆ อาทิ การจัดอบรมหลักสูตรเสริมสร้างทักษะชีวิต จิตอาสา เพศศึกษา และบทบาทในการป้องกันเอดส์ในกลุ่มเยาวชน เพื่อการเข้าถึงข้อมูล ลดพฤติกรรมเสี่ยงเพศสัม-ลดพฤติกรรมเสี่ยงเพศสัมพันธ์ที่ไม่ปลอดภัยในกลุ่มเยาวชน ระดับมัธยมศึกษา ปัจจุบันมีสถาบันการศึกษาที่อยู่ในโครงการจำนวน ห้าสิบสาม สถาบัน มีแกนนำกว่า หกพัน คน และครูแกนนำ สองร้อยแปดสิบหก คน รวมทั้งมีนักเรียนได้รับประโยชน์จากโครงการกว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน คน ประสบกนิกรจากทั่วทุกหมู่เหล่าเดินทางไปร่วมลงนามถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอให้มีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ที่ศาลาสิริราชร้อยปี โรงพยาบาลสิริราช เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร วันนี้ตลอดทั้งวันมีประชาชนและคณะบุคคลต่างๆ ทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด นำแจกันดอกไม้ กระเช้าผลไม้ และสิ่งของต่างๆ ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมทั้งลงนามถวายพระพร ขอให้พระองค์มีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ยิ่งขึ้น และทรงเจริญพระชนมพรรษายิ่งยืนนาน อาทิ คณะนายทหารศูนย์ซ่อมสร้าง กรมสรรพาวุธทหารบก ตำบลบ้านใหม่ อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี สมาคมครูอำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรี คณะลูกเสือชาวบ้านจังหวัดชลบุรี คณะนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ สามสิบสอง นำโดยพันเอกจักริดศรีนนท์ รองผู้บังคับการกรมทหารราบที่หนึ่ง มหาดเล็กรักษาพระองค์ โรงเรียนทหารการเงิน กรมการเงินทหารบก เขตดุสิต คณะนักศึกษาหลักสูตรการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตย สำหรับนักบริหารระดับสูงรุ่นที่ สิบแปด สถาบันพระปกเกล้า นำโดยนายสุวัฒน์สิทธิหล่อ ปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ประธานนักศึกษา และโรงเรียนประเทืองทิพย์วิทยาเขตสายไหม ประธานคณะกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดลพบุรี เป็นประธานในการมอบเครื่องแบบนักเรียนและผ้าห่มกันหนาวพระราชทาน แก่นักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบสาม จังหวัดลพบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปมอบเครื่องแบบนักเรียนและผ้าห่มกันหนาวพระราชทานแก่นักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ในท้องที่จังหวัดต่างๆ ซึ่งเมื่อวานนี้หอประชุมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบสาม ตำบลดงดินแดง อำเภอหนองม่วง จังหวัดลพบุรี นายธนาคมจงจิระผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ในฐานะประธานคณะกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดลพบุรี เป็นประธานในการมอบเครื่องแบบนักเรียน และผ้าห่มกันหนาวพระราชทานแก่นักเรียนทุกคน สำหรับโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์แบบสหศึกษา รับเด็กนักเรียนในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียงที่เป็นเด็กกำพร้า เด็กเร่ร่อน ขาดผู้อุปการะ หรือเป็นผู้อยู่ในครอบครัวที่ยากไร้ทางเศรษฐกิจ เข้าศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาล ถึงระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช โดยมีการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม จากโรงเรียนวังไกลกังวลด้วยเพื่อให้นักเรียนได้เกิดการเรียนรู้ที่หลากหลาย ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน แปดร้อยสี่สิบเจ็ด คน มีนายดำรงสิทธิ์เบ้าศิลป์เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน เช้าวันนี้ที่ชุมชนต้นโพ ข้างวัดศรีโลหะราชบำรุง อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี นายบุญยพัฒน์จันทรอุไร รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีมอบบ้านและทุนประกอบอาชีพพระราชทาน แก่นางสาววนิดาสมานทรัพย์และครอบครัว ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พระราชทานความช่วยเหลือตามโครงการพระราชทานความช่วยเหลือ เป็นทุนสร้างที่อยู่อาศัยจำนวน สองแสน บาท และเป็นทุนประกอบอาชีพจำนวน ห้าหมื่น บาท โดยนางสาววนิดามีความประสงค์จะประกอบอาชีพค้าขายลูกชิ้นทอด เพื่อเลี้ยงชีพและครอบครัวต่อไป สำหรับบ้านพระราชทานดังกล่าวกองพันทหารปืนใหญ่ที่ เก้า กองพลทหารราบที่ เก้า ได้สนับสนุนกำลังพลในการก่อสร้าง วันนี้ณมหาวิทยาลัยนานาชาติเอเชียแปซิฟิก อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายแผนวรรณเมธี เลขาธิการสภากาชาดไทย เป็นผู้แทนพระองค์ไปเปิดโครงการรถคลินิกจักษุศัลยกรรมเคลื่อนที่สภากาชาดไทย ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรี ได้ประสานกับสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทย นำโครงการรถคลินิกจักษุศัลยกรรมเคลื่อนที่สภากาชาดไทย ไปให้บริการผู้สูงอายุที่มีปัญหาทางด้านสายตา และเป็นโรคเกี่ยวกับดวงตาเช่น ต้อลม ต้อกระจก ต้อเนื้อ และด้อยโอกาสในการรักษาระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสเจริญพระชนมายุ หกสิบ พรรษา สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแป ด โดยได้สำรวจผู้มีปัญหาทางด้านสายตาและเป็นโรคเกี่ยวกับดวงตาในพื้นที่อำเภอมวกเหล็ก อำเภอแก่งคอย อำเภอหนองแค อำเภอวิหารแดง และอำเภอวังม่วง เข้าตรวจคัดกรองจำนวน สองร้อยห้าสิบสาม ราย ช่วงนี้ขอเชิญพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเพื่อให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าได้น้อมนำไปเป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวม รวมถึงประเทศชาติต่อไป
ซื่อสัตย์สุจริตนี้มีความสำคัญ เพราะถ้าหากว่าแต่ละคนมีความตั้งใจแล้ว แต่ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริต ก็ไม่มีเป้าหมายที่แน่นอน จะเปะปะไปทางโน้นทีทางนี้ที ไม่มีทางที่จะสำเร็จในงานการใดๆ ฉะนั้นการที่มีความซื่อสัตย์สุจริตนั้น มีความสำคัญอยู่อันดับแรก ก็คือการให้รู้จักเป้าหมายของงาน คือความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติ พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันอารยาสุวิเศษศักดิ์ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ